หัวมาแล้วเอาขาหรือหัวไม่รู้ โอ้หัวมาพร้อมเลยอู้เอาวืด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 
อะไรมันนะ
โอ้หมดแรงเลยวืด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  ขามาก่อนแล้วก็หัว
อืม
โอ้วืดโอ้
ลุ้น เอา
เอาวืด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 อู้
รับ
วืด โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
จะมีภาคเก่าๆไหม
เออเดี๋ยวเอาให้ผ้าเยอะแยะ
โอ้มีวัวมีควายต้องช่วยมันออกลูกอย่างนี้ทุกตัวเลยเหรอ
ครับบางตัวมัน ใหญ่มันก็ไม่ไหวครับ
อืม
วืดวืด นางเงือกมันเยอะ
มันไหนนี่เหรอ
มันตัวใหญ่แล้วเนาะ เอาก็เอา เช็ดต้องเช็ดมันก่อนมันจะได้อู้ตัวใหญ่มากเลยอู้สีด่างอีก สีด่าง สีด่าง
ออกด่าง
วืดเลยอยู่ตรงตัวมันอ่ะ
ทำยืนอ่ะโอเคนะ
ไอ้ดึงตอนมันเบ่งอ่ะ ตอนมันเบ่งแล้วก็ดึง
คอยเวลาคอยมัน
ครับ
นิ่ม
ยังเดี๋ยวก่อน
ออกได้ด่างๆเนี่ย
เออดี อีกนิดนึงรอบเดียวก็เสร็จแล้ว
แล้วให้มันยืน
โอ้มันจะออกเองได้แล้วน่ะนั่นโอ้มันเก่งจน
โอ้ พลึกมาแล้ว โอ
รกออกเล้ยเต้น รกมาเลย
มันออกเองเลยมันอยากออก
ตัวเมียตัวผู้
ตัวนี้ไอ้นี่รกตามเลย
รกมาพร้อมเลยบตานี่ ไม่ได้ใช่บอกว่า ไม่ยังไม่
ใช่
รกยังไม่ออก
ไอ้น้ำนั่นมัน
น้ำลวกมันเออให้มันเลียไปมันจะได้สะอาดสะอาด โอ้
ผู้ตัวเมีย
ตัวใหญ่จนเนาะ
แดงแป๊ดเลย
ตัวผู้ตัวเมีย
เออหนูเขาขยับแล้ว ค่อยซักเอาไป
ห้อยเนาะ
ดูมันเช็ดแต่แป๊บเดียวก็โอ้ ท้องมันยังอยู่เหมือนเดิมก็คือโอ้
ที่จะมันออกเนี่ยไอ้นี่ยังไม่มืดไม่งั้นมืด
ถ้ามืดมันยากไง
ตัวเมียตัวผู้ดู
นะ ตัวเมีย
ตัวเมียเออดีแล้วได้ตัวเมีย
รอดตัวเลย
ตัวเมียน่ะดีแล้ว
ตัวเมียอะไรมึงเนี่ย
โอ้ยาวด้วยนั่น ยาวสวยน่ะ
โอ้อย่างนี้เรียกตัวใหญ่เหรอ
จ้าตัวใหญ่จ้า
อืม
ใหญ่ด้วยยาวด้วยดู
ยาว
ใหญ่มากเลย
ชาโลเล่ไรมันเหมือนบรามันเลย
มีน้ำตาลหน่อยเนาะ
ครับมันออกสีไอ้เป็นมะขาวครับพี่
อืม อ๋อมันออกมาเป็นสีไหนมันเป็นสีนั้นเลย
เต้นยกให้เต้นมัน
หน้าร่มดำ
โอ้ยอย่างนี้แม่มันขาวแสดงว่ามันออกมาก็ขาวเลยใช่ไหม
ไอ้ยกมาหาโอ้ ครับ
แม่ไม่เคยเห็นบอก อะไรวะ
ถ่ายไว้เดี๋ยวพี่
ไม่เคยเห็นนะ เห็นไหมเขาดึงอะไรนะเราบอก
ผม เมื่อตอนเลี้ยงควายตอนคราวนู้นอ่ะมันออกกลางคืนตาย
ยังบอกกับลูก
อืม
เพราะว่าที่ผมปลูกตรงนี้นะครับ
ไม่มีตัวช่วยใช่ไหมมันเลยตาย
ครับไม่ได้ช่วยไอ้นี่มันนะครับแล้วมันช่วงน้ำฝนมันตกด้วยไงเช้ามามันก็หมกกับดินอ่ะ
อืม
โอ้เสียดายจริง
ตายแล้วลูกมันรอดไหม
ตายครับ
ตายเหมือนกันอีกโอ้
ครับออกมาได้
เหมือนกับมันออกยากต้องช่วยมันออกใช่ไหม
2 วัน 3 วัน ครับอันนี้
อืมถ้ามันออกง่ายมันก็ออกเองได้เลย
ให้มันกินเสียดายไม่เอาเลย เสียดายจนเอาชื่อ
จะรอมันยืนนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะยืนเอง
เอาอะไรดังๆเนาะ ฟัง
แล้วมันจะคลอดนะมันยังลงไปนอนก็เห็นอยู่มันไปนอน
มันวันนี้มันเดินวนทั้งวันเหรอครับมันไม่กินหญ้าเลย ปวดมันนะครับ
เออ ใกล้จะออก
อืมช่วยทำความสะอาดลูกมัน
ครับ
จะลุกแล้วจะลุกแล้ว
อย่างเดียวต้องรออีกสักหน่อยประมาณ2 ชั่วโมง รอเอาไอ้ตัวที่มันถ่ายน้องวัวอีกอ่ะ ครับไอ้ตัวนั้นมันนะครับ
อ๋อ ไอตัวนั้นกินได้ดีเนาะเห็นเขาเอาไป
ครับ ตัวนั้นครับต้องรอเขาหน่อยประมาณอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ
เขาเรียกอะไรลกมันเหรอ
ครับลุกมันครับ
อืม
ผมคิดว่ามันออกมาเมื่อกี้ป้องกันอะไรวัวมันแปลกนะมันไม่ออกเร็วแท้ตำหลักมันมีแต่ชั่วโมง2 ชั่วโมง
รอยถุงเมื่อกี้ถุงน้ำค่ำมันไง
บางวันก็ครึ่งวันอ่ะเอ้ยครึ่ง วันกว่าจะได้ ออกด่างเลย
แต่พูดถึงออกเร็วเนาะยื้อๆหน่อยออกไปแล้วเออ
ครับ แม่มันเบ่งจะไม่ออกอ่ะมันยากเหมือนกันนะมันตัวใหญ่
ใช่มันใหญ่เออ
ตัวใหญ่
ถ้าไม่ช่วยมันจะแย่เลย
มันนอนจนมันไอ้นี่แล้ว
มีแค่ตัวเดียวมั้งเนี่ย
มันออกทีละตัวไม่ใช่เหรอแม่
ไม่บางทีหลายตัวก็ออกทีละตัวแต่นี่มีแค่ตัวเดียวมั้ง
มันมีวัวตัวหนึ่งเคยมีฝาแฝดนะครับ
เออนั่นแหละ
ของพี่ชายผมอ่ะ
อืม
แกเลี้ยงก็ออกตรงเนี้ยสองตัวเลย ตัวแรกมาก่อนปุ๊บคิดว่ามันเสร็จแล้วเนาะพอจะลุกออกเอ้ามาอีกตัวหนึ่งอีกปุ๊บก็เลยโอ้รอดตัวไปใต้สองตัว แฝดเขา เออเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินได้แล้ว
ครับ
ต้องพรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็เดินได้แล้วแม่เดี๋ยวมันก็ลุกแล้ว
ยัง มันยังอ่อนแออยู่พรุ่งนี้มันจะเดิน มันยังอ่อน